ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าให้เขา be more attractive
ครับ
ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ engaging people นี่ก็หมายความว่าเราก็ยังคงต้องรักษาลูกค้าของเราไว้ให้ได้อยู่ต่อไปนะครับ
ใช่ ค่ะ
ยังมีอะไรมาเกี่ยวยึดเขาอยู่นะไม่ใช่เลยถือโอกาสสถานการณ์ไม่ดีก็มั่นเมื่นหมายกันไม่ใช่นะนั่นคนละเรื่องกันนะคนละความหมาย
ใช่ทีนี้ ค่ะ ทีนี้แบบว่าอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมา
อ่า
address เราต้องมาดูซิว่าเราต้องทำแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ฮะ
ทีนี้พี่แมวก็คิดว่าที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะว่าสิ่งที่เรามีเหลือเฟือ
ครับ อืม
นะคะช่วงที่เป็นวิกฤตในขณะนี้เนี่ย
อืม อ่า
นะคะซึ่งแต่ก่อนนี้เราไม่มี
ครับ
ก็ที่เราคุยกันว่ามี more time
ฮะ อ่าฮะ
เราอาจจะมี less money
ครับ ครับแต่ว่า more time ฮะ
นะคะแต่เรา แน่นอน
ตัวช่องสีแดงนะฮะท่านผู้ชมฮะครับฮะ
นะคะ นี้เราตก
ผลพวงมันจะเกิดอะไรขึ้นมา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เราเนี่ยมีเวลามากขึ้น
ฮะ ครับ
นะคะ
ครับ
ก็แบบว่าให้เราควรจะแบบว่าเป็นคนที่
อ่า
smart ขึ้น
อืม
นะแต่ก่อนนี้เราไม่มีเวลามาฝึกฝนอบรมกันเลย
ฮะ ครับ ครับตอนนี้
ตอนนี้เรามีเวลา
ได้ละ
จริงไหม
เป็นเวลาที่จะเพิ่มอาวุธทางปัญญาอืมฮะ
นะคะเราก็ต้องมา train
เพิ่มทักษะ
เพิ่มทักษะให้เขามากขึ้นนะคะเราก็บอกเรามี
ครับผม ครับ
objective ของเราวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเราบอกว่าเวลาที่มันกลับมาแล้ว เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นแล้วมัน take off เราสามารถจะเป็น
ครับ
faster
อืม
เราสามารถจะใช่ไหมเป็นบริษัทที่แบบว่า
นะ ครับ ทะยานไปก่อนเขาได้เลย
ใช่ใช่
มันตั้งหลักดีอยู่ไง
ค่ะ
ตอนที่กำลังทุกคน
ใช่
ตอนที่เนี่ยเวลาที่ออเดอร์มันไม่มีมาเหมือนเดิมเนี่ยใช่ไหมแต่เราตั้งหลักไว้อยู่ดี
ค่ะ ใช่
จังหวะมันเปิดไปทีก็ พุ่งเลยครับ
ใช่ ค่ะ
บินเหมือนนกอินทรีเลยอะไรเงี้ยนะฮะครับ
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยนะคะเราก็บอกว่าเราเนี่ยสามารถถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะ
อืม ฮะ
take off ได้ faster
ครับ
นะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องกลับมา
ฮะขอดูภาพเดิมอีกนิดหนึ่งครับเนี่ยฮะ
ที่ภาพเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราเนี่ยเราก็สามารถจะมี
อืม
value ให้ลูกค้าเรามากขึ้น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลามากขึ้นเราต้องมา
ครับ
create idea เนี่ยนะคะ
ฮะฮะฮะ
ว่าเรามีอะไร
ครับ
นะคะพี่เราก็บอกว่า พี่เรามี 3 อัน
ครับ
นะอันนี้เนี่ยอันนี้คือที่ไปเรียนมาอีกเหมือนกันนะคะ
อืมฮะ
พี่เราชอบอันนี้มากคือ process innovation คือพี่เราบอกว่าพี่เราไม่ได้ไปตัดลด cost นะคะแต่พี่เราบอกว่าเราจะมาดู
อืม
process ใหม่
อ่า
สมมุติว่า
ฮะ
คนนี้ทำงานอันนี้
ฮะ
ทำงาน 3-4 อย่าง
อืม
นะคะ report ออกมา 3-4 อันแบบไม่มีคนอ่าน
อืม
ใช่ไหมคะเรามาทำ process ใหม่ว่าอ้าวตกลงคนนี้ทำอะไรบ้าง
อืม
เราก็บอกว่าให้ทำในสิ่งที่มี value added ไม่จำเป็นต้องทำงานซ้ำซ้อนนะคะเอาออกไปบ้างนะคะแล้วก็ให้ทำงานก็ทำ
จ้ะฮะ ฮะ
process ใหม่ แล้วเขาฉะนั้นเขาก็เลยไปทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ่า
ทำงานที่มีคุณค่ามากขึ้น
อ่า
ก็เรียกว่า process innovation เอา
อ่า
innovation อะไรใหม่ ๆ มาใส่
มาใส่อ่าอ่าฮะฮะฮะ
นะคะอย่างเช่นสมมติว่าตรงนี้เรามี tools มาใส่ได้นะคะอย่างเช่นที่บริษัทที่เราเนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า RFID ที่เป็น card ที่แบบว่าเหมือนกับมีข้อมูลอะไรทั้งหมดเนี่ยฮะพอไปแปะปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่าอันนี้เป็นลูกค้านี้แปะอันนี้ปุ๊บเนี่ยปูนก็ ออเดอร์ปูนนี้ปูนก็ไหลออกมาได้
โอ้
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลเขาด้วยว่าเขามาทำอันนี้เมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ฮะ ครับครับครับ
จะเห็นว่านี่คือเรียกว่า process innovation
อืมอืม
เห็นไหมเราเปลี่ยน process ใหม่ให้มันดีขึ้นโดยใช้
ฮะฮะ
innovation เข้ามาช่วย
ครับครับเหมือนลูกค้ามี
นะคะ
ID เลยมี ID มาใช้ไงมี ID card มาใช้อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออฮะฮะ
นะคะเราก็แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราก็กำลังจะทำอีกอันก็คือว่า
ฮะ อืม
เป็นบัตรเติมเงิน
อืม
ใช่ไหมคะพออยู่มีเงินปุ๊บอยู่ก็มาแปะเลยอยู่ก็ซื้อได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ก็เอาของออกไปได้พวกวัตถุของเราทั้งหลายอย่างวัสดุที่เราขายครับ
ใช่ คือที่ประการสำคัญเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ว่าเราหนึ่งเราไม่ต้องเก็บ cash อะไรมากสองเนี่ยเราสามารถจะเก็บข้อมูลต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้
ครับ ครับ
process innovation นะคะ
ฮะ
แล้วอันที่สองก็คือ
ครับ
human resource
resource
ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเราต้องมา
capability ครับใช่
train เขาให้ดีขึ้น
ก็ถึงเวลาละ เขาว่างก็ต้องเพิ่มทักษะกันหน่อย
เพิ่มทักษะใช่ไหมคะว่าต่อก่อนนี้เราไม่มีเวลาสอนเขาไม่มีเวลามา
ครับ ครับ
train เขา
ฮะ
นะคะ
ฮะ
ไอ้เดี๋ยวขอโทษทีกลับไปอันแรกไหมไอ้ process innovation เนี่ยมันไม่ใช่แค่
ฮะ
process อย่างเดียว มันอาจจะเรื่องเครื่องจักรอะไรก็ได้นะคะเราก็ไปดูว่าอันไหนที่มัน
ฮะ ฮะฮะ ครับ
จะลดนะคะอย่างที่เราบอกว่า
ฮะ จะปรับจะเปลี่ยนได้
ใช่อย่างเช่นบอกว่าเวลาจะยด รถของจำได้ไหมคะ
รถยก อ่า อ่า
ถ้าเราไปขีดเส้นให้มันว่ามันต้องไปตามนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ใช่ไหมคะมันก็ไม่ต้องถอยกลับไปกลับมา แล้วก็เสียค่าน้ำมันนะเราก็ไปดูว่าถนนตรงไหนล็อกไหนวางอะไรให้เป็นยังไงนะคะอย่าง5สอที่เราทำและอันสุดท้ายก็คือ
อืม ครับ ครับ ฮะฮะ
customer value ใช่ไหมคะกับ
ครับ
relationship ใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ
ครับอืม ฮะ
ในส่วนนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้ แค่เราจะทำวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรามีเวลามากขึ้นแล้วเราไปดูซิว่าเราต้องทำอะไรในองค์กรของเรา
อ่า อืม ครับ
นะคะเพื่อว่าเวลาที่เศรษฐกิจกลับขึ้นมาขาขึ้นแล้วเนี่ย
ครับครับ เราจะได้ทะยานไงคือ take off เลยอืมนะครับ
ใช่เราจะได้ทำได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยพี่เราคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คร่าวๆที่เรามาดูกันว่าอันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ
ครับครับนะฮะ อืม อืม ครับครับ
แล้วก็
เดี๋ยวจะพักสักนิดนึงก่อนได้ไหมพี่แมวกำลังที่กำลังจะดูหัวข้อต่อไปตรงนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าคุยกันมาต่อเนื่องยังไม่ได้เบรกเลยนะเบรกครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูช่วงสรุปที่พี่แมวจะเตรียมให้ต่อนะครับสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กว่า 37 ปีแห่งความสัมพันธ์ของความเป็นครอบครัวเป็นพลังสำคัญที่ผลักดันทำให้เราบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนมีวันนี้ วันที่เราผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจึงถือเป็นผลลัพธ์ของความทุ่มเทกันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ ของทุกสายงานการผลิตโดยเฉพาะครอบครัวอินทรีทุกท่าน และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ให้กับคนสำคัญของเรา กิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างยั่งยืนจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่ออยู่เสมอว่าความสำเร็จของท่าน ก็คือความสำเร็จของครอบครัวอินทรีด้วยเช่นกัน
เอาละครับก็คุยกันต่อนะครับเหลือเวลาไม่มากนักแล้วครับก็ทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยพี่แมวก็อยากจะสรุปนะฮะให้เห็นเลยว่าถ้าคุณอยากจะไปทำใช่ไหมพี่แมวคือฟังดูหลักการอะไรเรียบร้อยแล้วเห็นเป็น
อือฮึ อืม
แผนภูมิอะไรก็ตามแต่ที่พี่แมวทำกันในองค์กรมาแล้วเนี่ยทีนี้ก็ขอ
อืม
เป็นขั้นตอนการปฏิบัติใช่ไหมฮะ
ใช่ เมื่อกี้นี้เราบอกว่ามี
เอาเลยครับ
3 อันใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมคะเพราะเรามีเวลามากขึ้น
ครับ ครับ
มาอันแรกเราก็เป็น process innovation
ครับ
ดูซิว่าเราต้องมาปรับปรุง process ตรงไหนให้มันดีขึ้น
ครับ ครับ
ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ครับ
อันที่สอง
ก็เป็น human resource capability ครับผม
ใช่ เราก็มา train คนของเรานะคะ
ฮะ ครับ
ดูใหม่มาว่าคนไหนเขาควรจะ อยู่ตรงไหนอะไรนะคะเขาควรจะต้องเรียนรู้อะไรมากขึ้น
อืมครับ ก็จัดกระบวนทัพใหม่เลยอืมครับ
จากกระบวนทัพใหม่ นะเพราะเรามีเวลาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อันทำให้เขาเข้มแข็งมากขึ้นนะคะแล้วก็อันที่
ครับ ฮะ
3 ก็คือเรื่อง
อืม
value customer
ครับ
นะคะเราก็ต้องคิด เรามีเวลาแล้วนี่เราก็ไปเยี่ยมลูกค้าให้มากขึ้นนะคะไปถามความไป
อืม อ่า อ่า ไปให้มันใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิม keep in touch ครับ
ค่ะไปทำไปช่วยเขาให้เขาขายได้มากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ในองค์กรของแพรเนี่ยแพรก็หลังจากนั้นแพรก็ทำเวิร์กช็อป
อ่า
นะคะแพรก็มี เดี๋ยวตัดเข้าไป
ได้แล้วครับดูนะครับเวิร์กช็อปนี้นะครับดูเป็นการส่งท้ายแล้วครับอ่ะ
ดูหน่อยนะคะ นะคะ แค่แบบว่าทำเวิร์กช็อปว่า
ฮะ ฮะ
เนี่ยนะคะอยู่ต้องดูซิว่ามีวิกฤตอะไรใน your function
อ่าอ่า
นะคะ
นะครับ
อย่างเช่นของพี่แมวฟังก์ชันของแมวก็คือขายน้อยลง
ครับ
ใช่ไหมคะพี่แมวก็ถือว่าอันนี้เป็นวิกฤตแล้วจะทำยังไงให้ขายมากขึ้นก็คือคงขายได้เท่าตลาดนี้เพราะเราไม่อยากจะไปเกิด
ครับ
price war นะคะ
ครับ
เราก็ต้อง ทำไงให้ขายได้ดีขึ้น
ครับ
ได้ราคาดีขึ้นนะ go to the right place at the right price อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
อันแรกแล้วอันที่สองเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า
อืม
เราต้องmitigate impact ของ crisis เนี่ย
ครับ
นะเราต้องดูว่าไอ้ crisis เนี่ยไอ้วิกฤตเนี่ย
อืม อืม
มันมี impact กับเราเนี่ยขนาดไหน
ฮะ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 ต้องประเมินกันดูเลยครับครับครับฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ ต้องประเมิน นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำยังไงที่เราจะเมื่อกี้ที่บอกเราจะ
ฮะ ฮะ ครับ
เตรียมตัวเรา
เตรียมตัวเรายังไงเนี่ยนะฮะเพื่อให้รับมือให้ได้นะครับเนี่ย
ใช่ ข้อ 3
to be stronger and better
ค่ะ
นะฮะในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อมาถึงวิกฤตที่มันมาแล้วมันกำลังจะผ่านไปเนี่ยเราทำยังไงที่จะ stay stronger แล้วก็ be better นะครับและอันสุดท้ายครับ
ใช่เพราะฉะนั้น คือทำ action plan
ครับผม
เลือกมา
ฮะ
3 อันที่ดีที่สุด
นี่นี่ครับ
นะคะเพราะว่าเราคิดอะไรมาได้แล้วเนี่ยเวลาอันนี้คือวิธีทำเวิร์กช็อปนะคะ
ฮะ อะไรที่เหมาะสมที่สุด ครับผมนะฮะว่าทำยังไงนะฮะอ่ะเนี่ยพี่แมวก็ทำกันอย่างนี้ในองค์กร
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเอาละครับก็อย่าลืมครับพี่แมวบอกพวกเราครับว่าคำว่า crisis ในภาษาจีนเนี่ยนะฮะหมายถึง danger กับ opportunity นะฮะ
ค่ะ
w จีนะฮะมันมีคำรวมกันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้นึกไว้เสมอว่าทุกๆ
สองคำ
crisis มีโอกาสนะคุณจะมองมันออกยังไง
แน่นอน
คุณจะเอามันมาทำให้เป็นโอกาสยังไงนะทุก
ถูกต้องค่ะ
ๆแห่งเขาพยายามทำสิ่งนี้กันอยู่เราก็ต้องพยายามทำให้ได้อย่างนั้นองค์กรพี่แมวจะใหญ่ขนาดไหนก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นของฝากจากพี่แมวจันทนาสุขุมานนท์อีกหนึ่งตอน
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ